โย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 สวัสดีครับอยู่กับผม thekookna Channel วันนี้กลับมาอีกครั้งกับ thekookna Channel ก่อนอื่นเลยต้องทำท่าของประจำช่องเราก่อน คุณกำลังอยู่กับผมในช่อง thekookna Channel โอเควันนี้ โอ้โหกูเลย กลับมาอีกครั้งกับคลิป reaction วันนี้จะมาดู reaction กับ ตัวอย่างหนัง teaser ที่กำลังจะเข้าฉายเดือนหน้าเดือนธันวานะครับ2 ธันวาเป็นหนังที่โอเคแหละกำหนดฉายตอนแรกเดือนพฤษภาปีนี้แต่ก็สุดท้ายก็เลื่อนเพราะโรงหนังปิด มาเรามาดู ตัวอย่างหนังเรื่องนี้เลยหนังเรื่องนี้คือเรื่องอะไรเอ่ยก็คือเรื่องนี้เลยหอแต๋วแตกแหกโควิดปังปุริเย่สักอย่างนี้แหละน่าจะเป็นเนาะบอกเลยก่อนอื่นเลยกูบอกก่อนว่ากุ๊กเป็นแฟนคลับหนังเรื่องหอแต๋วแตกมากๆหอแต๋วแตก ย้ำอีกทีก็คือ ภาคล่าสุดกุ๊ก เกริ่นไว้ก่อนสำหรับคนไม่เคยดูแล้วไม่ใช่แฟนเนาะขอยืนยันแล้วว่าภาคที่แล้วที่ อีแพนเค้กอะไปเกิดแต่จริงๆก็ไม่ได้ไปเกิดเพราะว่ายมทูตจับไปผิดตัว <laughs> จับแพนเค้กไปผิดตัวไม่ซึ่งอีแพนเค้กที่อยู่เนี่ยโกติเนี่ยสุดท้ายก็ไม่ได้ไปเกิดเพราะว่ายมทูตเอาไปผิดตัว แล้วการันตีหอแต๋วแตกความมัน โครงเรื่องสนุกแน่นอนกุ๊กฟังมาแล้วก็คือ เจ้แต๋วที่เป็นจตุรงค์เนี่ยติดโควิดแล้วต้องไปศูนย์พักพิงแล้วพอไปศูนย์พักพิงปุ๊บอยากกินนู่นกินนี่ตามสไตล์แกแกก็เลยสั่งแก๊บบงแก๊บไบค์มาส่งแล้วแก๊บบงแก๊บไบค์ก็มาส่งปุ๊บ อะไรนะมีโควิดมีผีอยู่ใน มีผีในที่กักตัวกลายเป็นผีซอมบี้มั่งอะไรมั่งเยอะแยะมีมหาเทวีเจ้าโอ้สนุกสนานมากที่สำคัญมีเซิร์ฟสเก็ตโอ้โหมีน้องหมูหย่องด้วยมั้ง ที่ทำให้ทวิตเตอร์ในแตกตื่นเหมือนกันโอเค เล่ามายังเหนื่อยเลยแต่ว่าความสนุกของหอแต๋วแตกคือเล่นสดสนุกสนานบทไม่มี มีแต่ดินเนอร์ล้วนทันสถานการณ์ที่สำคัญถ่ายเพิ่มเมื่อไหร่ก็ได้นี่เรามาดูหน้าปกกันต่อไปนี่หน้าปกนี่ข้างบน แม่มหาเทวีเจ้ามีโกตีมีอาโคมีอาจตุรงค์มีนิกกี้ด้วยนะตอนนี้มีนิกกี้ไม่รู้ว่าจะมีใครนะแพทพลันยูมาด้วยเปล่านะ มีอาโคมีหมูหยอง มี แม่สิตรางก็มาพี่ติ๊กกินสี ก็มาหลายๆคนก็มาเนาะ ในภาคนี้เนี่ยในภาคนี้เห็นชัดๆเลยนี่โกตี พยูนแล้วก็ ใครนะ ตุลงอ่ะ ก็มาครบไม่รู้ว่า น่าจะนะ ใครนะ พี่เอกชัยมีรู้พี่เอกชัยจะมาไหมมีพี่เอกชัยมีใครอีกนะที่แก๊ง 4 คนเขาต้องรอดูต้องรอดู นี่พระมหาเวทีเจ้าน่าจะเป็น ตัวหลักๆนะแห่งเมืองทิพย์มันนี่ที่สำคัญนี่ดูรูปต่อไปนี่ รูปทันเหตุการณ์เหลือเกินหอแต๋วแตกแหกโควิดชิมิสควิดเกมก็มาสควิดเกมเพิ่งมาไม่กี่วันอ้อบอกก่อนนะพี่พจน์อานนท์เป็นแฟนหนัง Netflix หนังเกาหลีมากนะซีรีส์ นี่อาโคแต่งชุด ดูจากรูป ผู้คุมกฎสีชมพูกูว่า จตุรงค์แน่เลยที่สำนี่พสก็มาพสก็มา แล้วก็มีแต่งตัวเป็นลิซ่าเลยนะคู่ที่กูเห็นนะ นี่ก็มานี่หมูหยองอาโคอะไรนี่ศูนย์กักกัน หอแต๋วแตกแห่โควิดปังปุริเย่ก็นี่ก็เป็นเรื่องคร่าวๆมาเรามาดูตัวอย่าง หนังพร้อมกันดีกว่าโอเคนะ มา
คือจากการจัดงานปาร์ตี้วันเกิดบนดาดฟ้าคืนก่อนมีผู้ติดเชื้อโควิด3คนผมต้องขอปิดโรงแรมคุณและขอกักตัวพวกคุณนับตั้งแต่วันนี้เป็นเวลา 14 วัน
คุณ คนลวด ทีเพลงทหาร
เชื่อแล้ว
ใครเฮีย
ไม่ค่ะกำลังสั่ง2 ลูก
<laughs> เข้าใจใช่ปะ
ไว้คุณพยูนอีแต๋วโรงแรมเนี้ยจะต้องชิบหายเพราะฝีมือกูแสดงว่าภาคนี้คุณประยุงร้ายเต็มติ่งไปเลยไปได้เข้าไป
พยูนแต่
มึงใช่ไหมที่กินไส้หมาไส้แมวไส้นกเนี่ยพระมหาเทวีเจ้าทรงเสวยแต่อาหารทิพย์
วิเคีย
ร้อนแต่วูงานนี้แม่จะต้องตามคนมาช่วยแล้วล่ะ
นี่ โอ้ยูนิคอร์น
เนี่ยมึงต้องช่วยเจ๊นะถ้าเจ๊ได้ต่อ
อาแพนเค้ก
เจ๊จะทำให้มึงดังกว่าลิซ่า
<laughs> เนี่ยวันนี้บอกว่าแบบ
เจ๊
ปาร์ตี้ชุดโอ้ปาร์ตี้กางเกงในก็มา
ยังมา เจ๊ตอนนี้ที่หอมันมีปัญหา
ซอมบี้อย่างที่หนังบอกอุ้ยวันเดอร์เฟม
มึงแต่งตัวไม่ได้แต่งจากกูหรอก
เฮียยูนิคอร์นวันเดอร์เฟม <laughs>
พระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์ได้ข่าวว่า top form เหรอมึงอ่ะเดี๋ยวมึงจะได้เจอกู
ก็ยังไม่เห็นพี่เอกชัยศรีวิชัยเนาะหรือว่า <laughs> โซคุเกม
พร้อมไหมพร้อมไปเลยพวกผมไปเอ้ยยายโยโย่มึงไม่นิ่งไม่นิ่ง
<laughs> แต่ส
บ้างค่ะ
ไรครับ
ไร
ผมวินครับ
อู้ ซอมบี้
หรือว่าซอมบี้เป็นงูมันคือหรือไม่เป็น
<laughs> วอสอก็มาฟ้ามหา
สัพโลกสัพเคราะห์เสนียดจันไร
โอ้โห
เรื่องนี้ต้องถึงนายกต้องถึงกระทรวงสาธารณสุขแชร์ไปแชร์แชร์รัวๆ20แชร์แชร์ไปแชร์ไปแชร์ไป20แชร์ โรงแรมเนี่ย มึงอยู่มา7-8 ปี บริหารแย่ลงแย่ลงเหี้ย
ด่าบิ๊กตู่เหรอ
ด่ามึงนี่แหละ คนจนจนแล้วจนอีก เพราะมึงไงไอ้โง่
ด่าบิ๊กตู่
ด่ามึงนั่นแหละ โดยเฉพาะเรื่องโควิด ที่อื่นที่อื่นก็ฉีดกันหมดแล้ว มีที่เนี้ยไม่ได้ฉีด ฉีดก็ฉีดไม่ครบ เขาจะให้ฟรีมึงก็ไม่เอา ควาย
แน่ๆเลยมึงด่าบิ๊กตู่
ด่ามึงนี่แหละ
โอเค ก็ประมาณนี้เนาะ ช็อกเหมือนกันจังหวะนิกกี้จูบไบร์ทป่ะไม่รู้เมื่อกี้ไบร์ทตัวจริงแล้วก็มีหมูหยองปาร์ตี้กางเกงใน แม่สิตางขอไว้ใน behind the scene ตอนที่แบบเปิดกล้องเนาะแบบว่าขอแบบว่าพี่พจน์อานนท์หนูอยากมีปาร์ตี้ใส่กางเกงในแล้วก็ตัดมาตัวอย่างให้เห็นโอเคหนังเรื่องนี้มัน เขาเรียกว่า target หลักก็เป็นกระเทยเนาะแต่สำหรับกุ๊กอะกุ๊กชอบดูเรื่องนี้ตั้งแต่ภาคแรกเลยนะเพราะ อะไรนะกุ๊กชอบเป็นคนที่วันหยุดกุ๊กอยากจะพักผ่อนเนาะเมื่อก่อนพักผ่อนยังยุคก่อนโควิดก็พักผ่อนก็คือ กินข้าวเสร็จกินชาบงชาบูเสร็จดูหนังสักเรื่องกับที่รักดูหนังกับแฟนก็ดูหนังเรื่องนี้มันก็ผ่อนคลายอะไรพวกนี้ก็มันก็ผ่อนคลายดีแล้วก็มันก็บันเทิงดีเนาะมันก็แบบสนุกของมันมันก็แบบ relax กับการวันหยุดทำงานมาเหนื่อยๆหลายๆหลายๆช่วงหลายๆตอนแล้วก็อย่างที่บอกหนังเรื่องนี้ทันเหตุการณ์ต่างๆมีลิซ่าที่กูเห็นมีภาพมีภาพเซิร์ฟสเก็ตด้วยนะเห็นเล่นเซิร์ฟ เห็นภาพเบื้องหลังมีเซิร์ฟสเก็ตด้วยแล้วก็มีหีบรวดเพหีบกล่องเพลงโอเคเหตุบ้านการเมืองมี การฉีดคอนขอแม่งไม่ยอมฉีดนะ <laughs> มีพสด้วยก็มาพระมหาไพวันมหาวิเจ้าโอเคก็โอเคน่าจะไม่มีคุณพี่เอกชัยศรีวิชัยเนาะมาไม่ได้หรือเปล่าไม่รู้นะ แล้วก็มี ไม่มีใครอีกนะ หลายคนที่อาโซเฟียลาก็ไม่เห็นเนาะ ก็คิดถึงตัวละครหลักๆแต่ว่าเจ๊ติ๋มก็มาเนี่ยเอาง่ายหนังเรื่องนี้สนุกแน่นอนด่าแน่นอนบันเทิงแน่นอนสนุกแล้วก็เป็นหนังน่าจะเป็นหนังไทยเรื่องแรกที่กุ๊กไปดูนะตั้งแต่เปิดโควิดโอเค กุ๊กดูหนังเรื่องแรกก็คือเรื่องสุสสคอแล้วก็ไม่ได้โอกาสเข้าโรงหนังเลยเพราะว่า เป็นคนชอบดื่มน้ำดื่มน้ำกินป๊อปคอร์นในโรงหนัง มากๆแต่ว่า หนังที่กูอยากไปดูก็คือมี Fall Guy 007 แล้วก็มีอะไรกันที่แบบ หนังยาวๆแม้แต่ Internal ก็แบบหนังมันยาวมากกูไม่ไหวจริงๆกับการไม่ได้กินน้ำในโรงหนังมันอึดอัดแล้วก็คอแห้งเนาะไม่ได้เอาข้าวโพดไม่กินไม่เป็นไรแต่ว่าไม่ได้กินน้ำในโรงหนังมันหนักมากสำหรับคนอย่างกุ๊กก็เลยรอก่อนแม้แต่ฟ้ากูก็ยังไม่ดูคิดดูแล้วกัน เสียดายมากเลยอยากดูมากเลย <sighs> โอเคแต่เขาไม่เป็นไรก็ยินดีด้วยได้เปิดประเทศแล้วก็ได้ดูหนังไทยดีๆ หนังไทยสนุกๆแล้วกันโอเคสำหรับก็เข้าใจอยู่ว่า มีคนที่ anti แต่ว่ามันไม่ใช่ target เขาแต่กูเป็นกลุ่ม target เขาหอแต๋วแตก ซีซั่น8แล้วอ่ะคิดไม่ซีซั่น8 8ภาคที่8แล้วอ่ะที่แบบนับได้นะที่เขาก็ขึ้นอยู่ว่าภาคที่8ตำนาน Star Wars ตำนานผีปอบก็ต้องแบบเคียงคู่โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดคอมเมนต์ด้วยนะครับที่สำคัญฝากกด Subscribe ด้วยช่องเราใกล้ถึง100 sub เต็มที่แล้วถ้าถึงแล้วก็อยากให้ถึง120 140 160ถึง200 300ต่อไปนะครับจะได้มีกำลังใจฝากกด Subscribe ด้วยครับขอบคุณครับ ไปแล้ว สนุกมากอะตื่นเต้นมากกรี๊ดมากตอนเห็นนิกกี้จูบ แรง <laughs> สนุกแน่นอนภาคนี้ไอแพนเค้ก